เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน Pressure ได้มีการปล่อยตัวอย่างของอัปเดตใหม่ โดยอัปเดตนี้มีชื่อว่า Worth the Wait Part 1ที่แปลว่าคุ้มค่าแก่การรอคอย Part 1โดยที่ในคลิปมันก็จะบอกรายละเอียดต่างๆได้แก่ 1 ห้องใหม่ที่เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นห้องอะไรสักอย่างที่มี anchor ผ่านข้ามหัว ห้องโถงสีแดงที่เหมือนกับใน Three Nights ห้องลาวาที่มาจากวอลแต่ไม่ใช่เพราะมีเลขประตู 2 Optimization ที่จะทำให้คุณภาพดีขึ้น และดีในหน้าที่นี้คือพอๆกับให้ Windows 98 ประมวลผล Minecraft 3 cutscene ตอนจบแบบใหม่ที่รอบนี้ผู้เล่นจะได้เดินออกจากเรือดำน้ำและมีเจ้าหน้าที่มารอ 4 game pass กระต่ายทะเล ที่ผู้เล่นสามารถถือเพื่อเห็นถึงความน่ารักของน้องๆแล้วก็ 5 อย่างอื่น ในคลิปจะแสดงกล่องรูปแบบใหม่และไอเทมใหม่ Defibrillator ใช้ชุบชีวิตผู้เล่นที่เดี้ยง มีการนั่ง tram ที่รอบๆเป็นอุโมงค์สีเขียวๆห้องของ Painter ที่รอบนี้ผู้เล่นสามารถเดินเข้าไปหา Painter ได้แบบใกล้ๆ ซึ่งมันก็จะโชว์รูปภาพที่มันวาดให้ดูและผู้เล่นมีทางเลือกในการช่วยเหลือ Painter 6 Abomination ปีศาจตัวใหม่ที่ Holy shit แม่งคือนาคี
เจ้าเชื่อในเรื่องพญานาคบอ
7 Firewall กำแพงเพลิงที่ผู้เล่นจะต้องหนีเพื่อไม่ให้กลายเป็นไก่ย่าง5ดาวโดยการ parkour ไม่ว่าจะกระโดดสไลด์หรือแม้กระทั่งเดินบนกำแพง 8 ห้องสุดไลท์ที่มีการทำใหม่ โดยทำให้ห้องใหญ่และเจ๋งขึ้น 9 บริเวณตอนจบที่มีการทำใหม่เหมือนกัน ซึ่งก็ดูใหญ่และ badass ขึ้นเยอะ 10 วันที่อัปเดต part ที่ 1 จะปล่อยนั่นก็คือวันที่ 29 มิถุนายน แล้วก็ปิดท้ายด้วยการโฆษณาตุ๊กตาไซบาสเซียนที่กลับมาวางขาย พวกท่านหลายคิดว่าอัปเดตนี้คุ้มค่ากับการรอคอยสมชื่อไหมลองคอมเมนต์ดูนะครับ